สวัสดีครับพอผมป๊อปเสียบครับวันนี้พามาเมืองอาการ คลิก หนึ่งสองห้า ไอ ครับน้ำมันเครื่องแห้งมาโดยอาการน้ำมันเครื่องแห้งรถสตาร์ทติดขี่ได้ครับ แต่ว่าเวลาผ่อนนี่ รถเร่งบ่อยู่ครับมีแต่ผ่อนดับผ่อนดับเอาเช็คมั่งเรียบร้อยน้ำมันเครื่องแห้งครับอันนี้เขาเตรียมสิยกเครื่องลง ยกตามที่เขาถนัดนะครับ สูตรผมครับถอดปลั๊กนี่ครับ บางคนก็ถอดแต่จุดไฟในเครื่องออก บางคนก็ถอดแล้วแต่ถนัดครับผมถนัดจังซี่นี่ครับ มาเบิ่งเลยก็ถอดสายเบรกออกก่อน สายเบรกออก นี่ครับเรามัน หลังจากเขาถอดสายเบรกออกครับ ทีนี้เขาถอดน็อตโช้คครับนี่เบอร์สิบสอง เขาคลายไปหมดแล้วครับ เพื่อความรวดเร็ว นี่ครับเขาออกจากแท่นเครื่องถอดได้ทั้งสองตัวครับ มีแกนสองอัน ถนัดมองนี้กับถอดมองนี้เบอร์สิบเจ็ดที่กันครับ แต่ว่าผมจะถอดตัวนี้ครับเนี่ย ผมว่ามันจังใส่ง่าย ถอดสายเบรก ถอดน็อตโช้ค แล้วก็มาเบิ่งสิลุกขึ้นมาครับกล้องตาม ถอดหัวฉีดครับผมนี่ หัวฉีดออก นี่หัวฉีด แล้วก็ สายคันเร่งครับผมนี่ สายคันเร่ง อืมหัวถอดออก สายคันเร่ง แล้วก็ ปลั๊กไฟครับผม นี่ผมถอดปลั๊กไฟออก กับสายดินออกมา แล้วก็นี่ ปลั๊กมัดไฟครับผม มีตัวหนึ่งอยู่นี่ หมดแล้ว เหลือแต่ นี่ครับ ออกมาทางนี้ครับ เบอร์สิบเจ็ดครับนี่ต้องคลายออก เบอร์เจ็ดคลายออกแล้วก็ตอน เพื่อยกเครื่องลงครับผม มา ออกกลับมาทางเก่า อาจจะมีเสียงดังครับผมเพราะว่าเราอยู่ในที่ชุมชน ผู้เฒ่าผู้หาสมาคมผู้เฒ่าครับผม บ่เหงาครับผม อืมเบอร์สิบสอง ช่วงนี้ให้เข่าครับผม อาจจะเสียงดังเนี่ย เบอร์สิบสองนี่เขาต่อเรียบร้อย น้ำมันเครื่องแห้งเขาจะยกเครื่องลงมาครับผมเพื่อเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยน เอียงต่างๆ เดี๋ยวครับขออนุญาตตั้งกล้องเขาเพราะว่าเขาต้องใส่ตัวสวยครับผม อ่าครับผม เขาตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเขายกเครื่องลงเลยครับ ยก
ฉันต้องไปออกอยู่ด้านไหน
อยู่ทางที่ตัวมา ตัดต่อนะ เดี๋ยว
ตอกเหรอ ตอกเลยเหรอ
เดี๋ยวสอง
อืมเห็นอยู่
พอ เอาชิม
คิม
ดึงออกเลย ของมาใช้ ต้องขาตั้งขึ้นเลย เอากล่องตามมา นี่นะครับเอากันยก โค้งมาไว้ก่อน นี่ก็สองเครื่องครับอันนี้เป็นสกูปปี้ครับ อืม นี่นะครับ นี่นะครับหน้ากาก ยกออกแล้วนี่ก็ดีเดียว นี่เป็นห้อยน้ำมันเครื่องมันดันครับผม มันเครื่องออกกองเลย เกิดจากอาจจะแหวนรวมแต่นี่ขี่ไปน้ำมันเครื่องแห้ง ต้องใช้จะดันออกนี่ครับ นี่เพิ่งไปเฮ็ดมาจากศูนย์เลยครับ น็อตข้อลีดกับบ่ขันมาให้ครับผม บ่บ่ทันค่ายครับ นี่ยกเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวที่นี่รอติดตามตอนต่อไปครับเราจะรื้อ ชุดบนเดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม นี่ คลิกหนึ่งสองห้า ไอ นะครับคลิก ไอ ครับผมเครื่องหนึ่งสองห้า แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาถอดชุดบนให้เมืองครับผมถอดเครื่อง ม้างเครื่องออกให้เมืองครับ นี่โค้ง โอเคครับผม